สวัสดีค่ะ มิตซูบิชิ ไททันนะคะ รถกระบะตอนเดียวปี 2013 แต่คันนี้แจ้งจดในปี 2014 นะคะ เครื่องยนต์ 2.4 ค่ะ เกียร์ธรรมดา ราคา 139,000 บาทนะคะ ซื้อสดลดได้อีกนะคะ ราคานี้ค่ะทุกท่าน จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ค่ะสำหรับการติดแบล็คลิสต์นะคะ ก็สามารถใช้วางเงินดาวน์ 15,000 บาทได้เลยนะคะทุกท่าน การผ่อนชำระอยู่ที่ประมาณเดือนละ 3,500 บาทจำนวน 60 งวดด้วยกันนะคะ เป็นรถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดงค่ะ เครื่องยนต์ 2.4 เครื่องดี เกียร์ธรรมดา เข้าง่ายเข้าชิดไม่หลุดนะคะทุกท่าน สีสันรอบคันตามรูปเลยนะคะ ดูรูปกันด้วยนะคะทุกท่าน เดี๋ยวแอดมินจะอ่านรายละเอียดต่างๆนะคะ ให้ทุกท่านได้รับฟังกันต่อนะคะ ช่วงล่างดีค่ะ แอร์เย็น วิทยุมีฟัง สีสันสวยงาม 90% เลยทีเดียวนะคะ เอกสารครบค่ะ ผู้ขายรับประกันการโอนด้วยนะคะ รถกระบะคันนี้นะคะ สนใจสามารถติดต่อดูรถได้ที่เทคนิคนครปฐมค่ะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ คุยกับผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมกับช่องทางการติดต่อสำหรับการติดต่อเจ้าของรถไว้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ ท่านใดสนใจแนะนำให้ไปดูรถทดลองขับด้วยตนเองเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำการโอนมัดจำล่วงหน้าค่ะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ